ถ้าคุณมีโอกาส ได้ลองทำเรื่องแบบนั้นกับฝรั่ง คุณจะทำหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแก้วนะคะ ฉันอายุ ยี่สิบหก แล้วค่ะ ฉันทำงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรี เป็นพนักงานออฟฟิศ หยุดทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ ฉันเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างดื้อมาก รักสนุกแต่ไม่ผูกพันค่ะ ฉันเคยรักเดียวใจเดียวมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ฉันก็โดนหักหลัง โดนคนรัก ทรยศ ไปแอบคบ แอบไปนอนกับคนอื่น เป็นแบบนี้ สองสามคนเลยค่ะ ฉันก็เลยไม่ผูกพันกับใคร ฉันเหมือนเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวค่ะ พ่อกับแม่แยกทางกัน แล้วต่างคนต่างก็มีครอบครัวใหม่ ส่วนฉันอยู่กับแม่ค่ะ ฉันทะเลาะกันกับแม่บ่อยมากเลยค่ะ เพราะฉันไม่ค่อยชอบพ่อเลี้ยงเท่าไหร่ แม่ของฉันหลงสามีใหม่มาก ฉันจะพูดจะบอกอะไร ก็ไม่ค่อยเชื่อเลยค่ะ พ่อเลี้ยงชอบแอบมองฉัน แล้วก็เคยมีครั้งหนึ่ง เขาเคยแอบดูฉันอาบน้ำ แล้วเคยย่องเข้าห้องนอนของฉันด้วยค่ะ โชคดีที่วันนั้น ฉันไหวตัวทัน วิ่งหนีออกมาได้ทัน ไม่งั้น ฉันคงเสียสาวให้พ่อเลี้ยง ตอนนั้นแม่ของฉันไปทำงานค่ะ เลยไม่มีใครอยู่บ้าน พอแม่ฉันกลับมา ฉันก็บอกแม่ของฉันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แม่ของฉันไม่เชื่อค่ะ หลังจากนั้น ฉันเลยประชดแม่ของฉัน ด้วยการไปนอนค้างกับแฟนของฉัน ไม่ค่อยได้กลับบ้าน พอเรียนจบม.ปลาย แม่ของฉันก็ขอให้ฉันออกมาทำงานข้างนอก เพราะฉันทะเลาะกันกับแม่และพ่อเลี้ยงบ่อย แล้วแม่ก็คงจะอายด้วย ที่ฉันทำตัวเป็นผู้หญิงง่ายๆแบบนั้น เพราะก่อนที่จะจบม.ปลาย ฉันมีแฟนสามคนภายในหนึ่งปี แล้วฉันก็ไปนอนค้างกับแฟนทั้งสามคนเลยค่ะ ทำยังไงได้ล่ะคะ ก็ฉันไม่อยากกลับบ้าน หลังจากเรียนจบม.ปลาย แม่ของฉันก็ขอให้ฉันออกมาทำงานข้างนอก ฉันก็เลยออกมาทำงานกับเพื่อนที่ชลบุรีนี่แหละค่ะ ทุกวันนี้ฉันก็เลยทำงานเลี้ยงตัวเองค่ะ ในแต่ละเดือน ฉันก็โอนเงินเข้าบัญชีให้แม่ของฉันเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ออกมาทำงาน ฉันก็ไม่ค่อยได้คุยกับแม่ของฉันเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะฉันน้อยใจที่แม่ของฉันเลือกเชื่อสามีใหม่มากกว่าฉัน หลังจากที่ฉันมาทำงานที่ชลบุรี ฉันก็เลิกกับแฟนค่ะ เพราะเขานอกใจฉัน หลังจากนั้น ฉันก็ไม่ผูกพันกับใครเลย เวลาอยากทำเรื่องแบบนั้น ฉันก็จะไปหาตามผับ ตามร้านเหล้าค่ะ แต่ก็นานๆที อย่างมากก็แค่เดือนละครั้ง ฉันมีเพื่อนหลายคนมากเลยค่ะ แล้วแฟนของเพื่อนฉันก็มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งค่ะ เขาชื่อว่าเควิน เห็นเพื่อนฉันบอกว่าเขาอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เขาก็เลยพูดไทยชัดมาก เควิน เขาหน้าตาดีเหมือนกันนะคะ แถมฐานะทางบ้านของเขาดีมากๆเลยค่ะ ครอบครัวของเขามีรีสอร์ทอยู่ติดกับทะเลเลยค่ะ ฉันไปเที่ยวที่รีสอร์ทนี้กับเพื่อนๆอยู่สองสามครั้ง ที่นั่นสวยและบรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ อยู่ๆ เควิน เขาก็ทักเฟซมาหาฉัน แล้วก็ชวนฉันออกไปกินข้าวค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากเลี้ยงข้าวฉัน แล้วเราจะไปกินกันแค่สองคน เพราะวันนี้เพื่อนๆไม่มีใครว่างเลยค่ะ เขาบอกว่ามีร้านหนึ่ง บรรยากาศภายในร้านดีมาก และอาหารก็อร่อยมากเลยค่ะ อยู่ๆ เขาก็ชวนฉันไปกินข้าวกันแค่สองคน แล้วก็ไปตอนเย็นแบบนี้ แล้วเพื่อนของฉันเคยบอกว่าเควินเป็นคนเจ้าชู้มาก อยู่ๆ ชวนฉันออกมาข้างนอก มืดๆค่ำๆแบบนี้ คงไม่พ้น ชวนไปทำเรื่องอย่างว่าแน่เลยค่ะ ฉันเองก็หาเรื่องแบบนี้มานานเป็นเดือนแล้ว แล้วฉันเองก็อยากลองของของคนต่างชาติดูเหมือนกัน ฉันอยากจะรู้ว่าของเขาใหญ่มากแค่ไหน และลีลาของเขาจะเด็ดเหมือนที่ฉันเคยดูตามคลิปของฝรั่งหรือเปล่า ฉันก็เลยตอบตกลงออกไปกินข้าวกับเขาค่ะ เรานัดเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆหอพักที่ฉันอยู่ค่ะ ฉันอาบน้ำแต่งตัว แล้วเวลาเกือบเกือบหนึ่งทุ่ม ฉันก็ไปหาเขา ตรงที่เรานัดกันไว้ค่ะ เควิน เขาขับรถ พาฉัน มากินข้าวที่ร้านอาหารที่เขาบอก แล้วที่นี่ก็บรรยากาศดี และอาหารอร่อย อย่างที่เขาบอกจริงๆ พรุ่งนี้วันหยุดได้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า พวกเรานั่งกินข้าวกันสักพักใหญ่ๆ อยู่ๆ เควินก็ถามฉันค่ะ ไม่ พรุ่งนี้เพื่อนของแก้วไม่มีใครว่างเลย งั้นเหรอ งั้นวันนี้ แก้วไปดูคอนโดใหม่ เป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม พอดี ผมซื้อคอนโดใหม่ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย เควินเขาพูด แล้วเขาก็ยื่นมือมาจับมือของฉัน และส่งสายตาให้ฉันค่ะ ที่เขากล้าทำแบบนี้ และกล้าชวนฉันไปที่คอนโด คงเป็นเพราะฉันยอมออกมากินข้าวกับเขา ดึกๆแบบนี้ แล้วก็มากันแค่สองคน ฉันคิดว่าเขาคงรู้ว่าฉันเข้าใจความหมายของเขา ที่เขาชวนฉันออกมากินข้าวกันแค่สองคน แต่วันนี้ฉันก็ตั้งใจ ออกมาหาทำเรื่องแบบนั้นเหมือนกัน แล้ววันนี้ฉันก็ไม่ต้องไปหาผู้ชายร้านเหล้าแล้ว เพราะฉันรู้ว่าเควินต้องการอะไร แล้วฉันเองก็ต้องการเหมือนกันกับเขา แล้วเขาชวนฉันแบบนี้ จะมีหรอคะ ที่ฉันจะปฏิเสธ ก็ดีเหมือนกันนะ แก้วก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคอนโดใหม่ของเควินจะสวยขนาดไหน ฉันพูด แล้วก็ยิ้ม แล้วก็ส่งสายตาให้เขา คอนโดใหม่ของผมสวยมากเลยนะ แก้วอยากจะลองนอนค้างสักคืนไหม เควินเขาพูด แล้วก็ยิ้มให้ฉัน ก็ดีเหมือนกันนะ แก้วก็เงาเงาไม่อยากจะกลับห้องเหมือนกัน ฉันตอบตกลงเขาอย่างไม่อายเลยค่ะ ที่เรากล้าพูดเรื่องนี้กัน เพราะโต๊ะที่เรานั่งกินข้าวกันอยู่ อยู่ไกลจากโต๊ะอื่นมากเลยค่ะ แก้วอิ่มยัง ไปดูคอนโดใหม่ของผมกันเลยดีไหม แก้วอิ่มแล้ว ฉันพูดแล้วก็ยิ้มให้เขา พอฉันพูดจบ เขาก็รีบเช็คบิล จ่ายเงิน แล้วพาฉันออกจากร้าน มาที่คอนโดของเขาค่ะ พอพวกเราเข้ามาในคอนโดของเขา เขาก็จัดการฉัน ตั้งแต่ที่เขาปิดประตูเลยค่ะ คืนนั้นฉันนอนค้างที่คอนโดของเควินค่ะ แล้วฉันยอมรับเลยค่ะ ว่าตรงนั้นของเขาใหญ่มากจริงๆ ใหญ่คับรูของฉันเลยค่ะ แถมลีลาของเขาก็เด็ดมากๆเลยค่ะ